คำถามต่อมานะครับพี่น้องถามว่า <coughs> ศาสนาอิสลามมีก่อน หน้านบีหรือไม่ ยาวไหมเนี่ยอาจารย์
อย่างนี้ครับตอบให้เข้าใจอย่างนี้ ศาสนาอิสลามเนี่ย เป็นศาสนาดั้งเดิม เป็นศาสนาที่มีมาตั้งแต่แรกแล้วถ้า
ครับ
ความหมายของคำว่าอิสลามคืออิสลามแปลว่าการยอมรับ พระผู้เป็นเจ้า
อืม
ตั้งแต่ยุคนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม มาเริ่มมีปัญหาคือสมัยนบีนูฮ์ที่ผมเคยบอก
ครับ
ศาสนทูตที่ถูกส่งมาคนแรกคือนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลาม แล้วหลังจากนั้นก็ ว่ามาก็จะมีกระบวนการมีเกิดการเชื่อที่มีความเชื่อที่มันบิดเบือนเข้ามาแทรก นั่นแปลว่าอัลลอฮ์ไม่เคยยอมรับศาสนาใดนอกจากศาสนาอิสลาม
อืม
ในความหมายของคำว่า เป็นศาสนาที่อยู่บนฐานของการยอมรับอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าองค์เดียว
เขาคิดแบบนี้ไหมอาจารย์ว่าคัมภีร์เตารอตนี่ศาสนาไหน
เตารอตอินญิลนบีมูซานบีอีซาคนที่เชื่อในคัมภีร์ที่มาจากกุตุบุสมาวียะห์
อืม
และอยู่บนทางตรงเป็นมุสลิมศาสนาที่เขายึดถือเป็นศาสนาอิสลาม
อันนั้นคือคัมภีร์ที่มาจากพระเจ้ามาก็คือศาสนาอิสลาม
ถูกต้อง ถูกต้อง
แต่คัมภีร์ที่หลายคนอ้างว่าคัมภีร์นั้นของศาสนานี้เนี่ยมันมีการปรับปรุงมีการปรุงแต่ง
สังคายนาเปลี่ยนแปลง
อันนี้ไม่ใช่คัมภีร์ที่มาจากพระเจ้าแล้ว
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อืม
ฉะนั้นดีนของอัลลอฮ์เนี่ยคือดีนุลอิสลาม อัลลอฮ์จะลายักบะลุลลอฮ์ดีนันฆอยเราะห์ลามินัลอาวลีนวะลามินัลอาคิรีน อัลลอฮ์จะไม่รับศาสนาใดนอกจากศาสนาอิสลามเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นในยุคต้นหรือยุคท้ายก็ตาม
อืม
วะอินนัลอัมบิยะอาลาดีนิลอิสลาม อัมบิยะทั้งหมดอยู่บน ศาสนาอิสลาม
อิสลามโอ้
อันนี้เป็นคำพูดของชัยคุลอิสลามติมียะห์ไปอ่านในหนังสือตัดมีรียะห์
อืม
ท่านกล่าวไว้ชัดเจนเรื่องนี้ เขาบอกว่าฮาซัดดีนฮุวดีนอิสลามอัลลซีลายักบะลุลลอฮุดีนันฆอยเราะห์ลามินัลอาวลีนวะลามินัลอาคิรีนฟะอินนะญิมีอัลอัมบิยะอาลาดีนิลอิสลาม แล้วเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย แน่นอนที่สุดถ้าจะพูดถึงความหมายแคบหรือความหมายเฉพาะ ที่หมายถึงดีนศาสนาอิสลามที่มีนบีเป็นศาสนทูตที่มีกุรอานเป็นธรรมนูญ
อืม
ที่มีสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ถ้าพูดถึงอิสลามในนิยามเฉพาะอย่างนี้ อันนี้เกิดขึ้นเฉพาะ ยุคนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
แต่ถ้าพูดความหมายของอิสลามในความหมายกว้างที่หมายถึงการอิติสลามการยอมรับอัลลอฮ์สวามิภักดิ์ต่ออัลลอฮ์องเดียวแต่ชะรีอะห์อาจจะแตกต่างไปตามบทบัญญัติของนบีก่อนๆที่ผ่านมา
อืม
อยู่ในความหมายเดียวกันก็คือว่าอันนี้ครอบคลุมทั้งหมด
อ๋อ
แต่ถ้าอยู่ในความหมายคำว่าอิสลามในนิยามที่บอกว่ามีนบีเป็นศาสนทูตมีกุรอานเป็นคัมภีร์มีซุนนะห์เป็นอะไรฮะเป็นวิถีแห่งการดำเนินชีวิต
ครับ
อันนี้พูดถึง อิสลามในยุคสมัยของมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ในยุคของนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
นั่นแปลว่าถ้าถามว่าก่อนนบีมีศาสนาอิสลามไหมมีแต่เป็นอิสลามในความหมายอามไงในความหมายอื่นในความหมายที่เป็นความหมายกว้าง
มี ครับ อัลฮัมดุลิลละห์อ่ะ